สวัสดีครับ FC แนวทางฮานอยมื้อนี้ครับ มื้อนี้วันที่ 21 พฤษภาคม 2564 ครับวันศุกร์ เมื่อวานนี่ให้1กับ5ครับ ให้บอกระวังว่าเบิ้ล1155ในเด้อ ก็เขาวิ่งรูดหาอยู่ครับนอยพิเศษแล้วก็มาเบิ้ล55อีหลีครับ มา อีหลีแน่นอนเลยครับ ครับนี่แหละครับ ว่าให้ระวังเบิ้ล1155 55ก็มานอยพิเศษครับ แต่ก็ว่ามาบ่หลายครับ มีน้อยหนึ่งครับ หลุดยากอีหลีครับมาเกือบทุกมื้อเลย น้อยเฉพาะกิจ แต่ว่าบ่มี ของแอดบ่มีนะครับ บ่แม่นน้อยหลักเป็นน้อยเฉพาะกิจน้อยพิเศษขึ้นมาซื่อๆมา75ครับน้อยเฉพาะกิจ7ก็มาคักมาแน่ครับที่จริง7น่ะเป็น กากีเด้ครับมื้อนี้แต่ว่าก็มากากีดังมาครับกากีมาหลาย ครับมาเบิ่งมื้อนี้ครับมื้อนี้ให้เด่น3ครับ ให้เด่น3กับ2ครับ วิ่งรูด3 2ครับ วิ่งรูด3 3 2ฟันตัวเดียวก็คือ ฟัน3ครับ ฟันตัวเดียวฟัน3ก็คือเก่าแล้วครับระวัง3322นี่แหละครับ เลขเบิ้ล ฮานอยกับเบิ้ลเกือบทุกมื้อครับ หามื้อนี่ก็สิเบิ้ลอยู่ 3-4 มื้อครับบ่เบิ้ลสักมื้อเดียวนี่แหละ ครับมาเบิ่ง2ตัวเจาะครับ62 32 53 31 25 38 20แล้วก็30ครับ3ตัว คัดมานะครับ มักสิผิด แต้มเดียวทุกมือเลยครับ ก็มีเข่าอยู่ครับ มี031 532 102 369แล้วก็645ครับ ก็ขอบอกอีกครั้งเด้อครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมรับฟัง ใส่เป็นแนวทางฮานอย บ่การันตีว่า หวยสิเข้าทุกมื้อหรอกครับหวยก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับ แต่ของแอดนี่ เข้าทุกมื้อครับแต่ว่าสิเข้าน้อยเข้าหลายครับ มื้อวานนี่ก็เข้าบ่หลายครับแต่ว่าก็บอกระวัง55ก็มาอยู่ ระวังเบิ้ล55เด้อว่าซั่นก็ เข้าอยู่ครับ ก็ได้วิ่งรูดพิเศษนะครับแต่ว่าอันอื่นบ่เข้าปานใดเข้าน้อยครับ มื้อนี้เบิ่งกันใหม่ครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อครับสวัสดีครับ